9 มิถุนายน วันอานันทมหิดล ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 8 เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติในวันที่ 2 มีนาคม 2477 สภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาลมีมติเห็นชอบให้อัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล ขึ้นครองราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุเพียง 8 พรรษาเข้าสู่พรรษาที่ 9 และทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จึงต้องทรงมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทำการบริหารราชการแผ่นดินแทนจนกว่าพระองค์จะทรงบรรลุนิติภาวะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลได้เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อทรงมีพระชนมายุได้ 13 พรรษา ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ประทับอยู่ในเมืองไทย ได้ทรงออกเยี่ยมราษฎรในที่ต่างๆ ก่อนเสด็จกลับไปศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง การติดต่อเป็นไปโดยยากลำบาก พระองค์จึงไม่ทรงมีโอกาสติดต่อกับประเทศไทย เมื่อสงครามสงบจึงเสด็จนิวัตกลับประเทศอีกครั้งเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2488 ขณะนั้นทรงมีพระชนมายุได้ 21 พรรษา ในการเสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งนี้ เดิมพระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยจะประทับอยู่เพียง 1 เดือน ก็จะเสด็จพระราชดำเนินกลับสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้ทันการเปิดภาคเรียนใหม่ในกลางเดือนมกราคม แต่เนื่องจากพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายในฐานะพระประมุขของประเทศไทย ทำให้ทรงเลื่อนเวลาที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับออกไปอีก ในเวลาเพียงแค่ 6 เดือนที่ประทับอยู่ในประเทศไทย ก่อนเสด็จสวรรคตนั้น พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญมากมายหลายอย่าง ในวันที่ 19 มกราคม 2489 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในชุดจอมทัพไทย ทรงประทับยืนบนพระแท่นการสวนสนามของทหารอังกฤษ และทหารในเครือจักรภพ ที่ถนนราชดำเนินกลาง เป็นการอำลาประเทศไทยหลังการเข้ามาปลดอาวุธของทหารญี่ปุ่น ทรงรับการถวายความเคารพหน้าเสาธงมหาราช โดยมีพลเรือตรีลอร์ดหลุยส์ เมาท์แบตเทน แม่ทัพใหญ่ฝ่ายสัมพันธมิตรภาคพื้นแปซิฟิก ยืนข้างพระแท่นที่ประทับร่วมรับการเคารพด้วย ในฐานะผู้ร่วมชนะสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยจึงเปลี่ยนสถานะจากประเทศผู้แพ้สงครามที่ร่วมรบกับญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศผู้ชนะสงครามด้วย หลังจากนั้นได้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมไทยระหว่างคนไทยกับคนไทยเชื้อสายจีน ที่เรียกว่ากรณีเลียะพะ จนเกือบเป็นสงครามกลางเมือง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลและสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จเยี่ยมสำเพ็งในวันที่ 3 มิถุนายน 2489 ทำให้ความแตกแยกนั้นกลับมารวมเป็นเนื้อเดียวกันดังเดิม ด้านการศาสนาพระองค์ได้ประกอบพิธีทรงปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ท่ามกลางมณฑลสงฆ์ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2481 ด้านการศึกษาพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล เพื่อสนับสนุนนักเรียนผู้มีความสามารถทางด้านวิชาการ มีคุณธรรม ได้มีโอกาสไปศึกษาวิทยาการชั้นสูงในต่างประเทศ เพื่อนำความรู้กลับมาทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ โดยมูลนิธิอานันทมหิดลไม่มีการสอบคัดเลือก กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะสรรหาผู้สมควรได้รับพระราชทานทุน นำขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาเพื่อขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยชี้ขาด แต่แล้วเหตุการณ์อันเศร้าสลดทำให้น้ำตานองแผ่นดินไทย ได้เกิดขึ้นณพระที่นั่งบรมพิมานในเช้าของวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ในเวลาประมาณ 9:20 น.เสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้นภายในห้องพระบรรทมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาดเล็กสองนายรีบเข้าไปในห้อง พบว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรทมหลับอยู่เป็นปกติ แต่ปรากฏว่ามีพระโลหิตไหลเปื้อนพระศอและพระอังสะไหล่ด้านซ้าย คนหนึ่งจึงวิ่งไปที่ห้องบรรทมของสมเด็จพระราชชนนี กราบทูลว่าในหลวงทรงเสด็จสวรรคตแล้ว